สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูคมสันชัยปทุมนะครับ เราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์เนาะนะครับ วิชาประวัติศาสตร์ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยนั่นเองนะครับ มีตัวชี้วัด 3 ตัวด้วยกันนะครับ 1 เลยอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ 2 บอกประวัติและผลงานสำคัญของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย แล้วก็ 3 คืออธิบายภูมิปัญญาไทยที่สำคัญนะครับในสมัยสุโขทัย ผังสาระการเรียนรู้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของพัฒนาการนะครับในสมัยอาณาจักรสุโขทัยนะครับ การเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในสมัยสุโขทัยเรามีพระมหากษัตริย์ปกครองด้วยกันกี่พระองค์นะครับ 9 พระองค์นะครับ พวกเราจำได้ไหมเอ่ยเนี่ยครับ 9 พระองค์นะครับ 1 ก็พ่อขุนศรีนทราทิตย์ พ่อขุนบานเมือง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พญาเลอไทย พญาง่วนำถม พระมหาธรรมราชาที่ 1 พระมหาธรรมราชาที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ พระองค์ก็มีชื่อเล่นแตกต่างกันออกไปนะครับ การเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับ ช่วงแรกหรือว่าช่วงต้นๆนะครับ ช่วงต้นๆเนาะนะครับ คือเมื่อประมาณปีพศ 1781 ถึง 1841 เนี่ยนะครับ เราเรียกว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับ พ่อปกครองลูกนะครับ หรือว่าปิตุลาธิปไตยนะครับ พ่อก็คือตัวของพระมหากษัตริย์นะครับ ลูกก็เป็นราษฎรนะครับ จะมีคำนำหน้าที่เรียกพระมหากษัตริย์ว่าพ่อขุนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคำสำคัญนะครับที่เราต้องจำเนาะนะครับ ก็คือคำว่าพ่อขุนนะครับ เขาบอกว่านะครับ เหตุการณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือมีอะไรครับ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย ให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูเมือง เพื่อให้ราษฎรมีเรื่องทุกข์ร้อนมาสั่นกระดิ่ง ร้องทุกข์ต่อพระองค์ได้ทุกเวลานะครับ ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็เป็นใบงานที่คุณครูให้ทำในท้ายชั่วโมงนี้ด้วยนะครับ ท้ายชั่วโมงนี้ด้วย หลักฐานนะครับในหลักศิลาจารึกเนี่ยนะครับก็บอกว่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับกระดิ่งอะเนาะนะครับ มีบรรทัดหนึ่งเนาะที่เขาบอกว่า ในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้หั่น ไพร่ฟ้าหน้าปก กลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ เจ็บท้องข้องใจ มักจักกลางถึงเจ้าถึงขุนบ่ไว้ ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ นะครับ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยินเรียก เมื่อถามสวนความแก่มันด้วยซื่อไพร่ ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชมนะครับ เป็นที่มาจากหลักศิลาจารึกหลักที่1เนาะแล้วก็เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่า กระดิ่งเนี่ยให้แขวนไว้ที่ประตูเมืองจริงๆนะเนี่ยครับนี่จะเป็นลักษณะของ กระดิ่งจำลองนะครับ ที่แขวนไว้ที่ประตูเมืองนะถ้าเรามีเรื่องทุกข์ร้อนใจถ้าเราเกิดในสมัยสุโขทัยเนาะเราก็ไปสั่นกระดิ่งนะครับแล้วก็ตัวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็จะมาถามสารทุกข์สุขดิบของเราเป็นยังไงมีเรื่องร้อนใจอะไร นะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> การปกครองแบ่งแบบการปกครองโดยรวมนะครับโดยรวมเนี่ยนะครับเราก็แบ่งการปกครองออกเป็นส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาค นะครับส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะส่วนกลางก็คือเมืองหลวงนะครับ เมืองหลวงนะครับในสมัยสุโขทัยนะถ้าปัจจุบันก็เป็นรัตนโกสินทร์เนาะ นะครับเมืองหลวงเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคเราแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ ส่วนภูมิภาคเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกัน นะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยเมืองลูกหลวงนะครับเมืองลูกหลวง เดี๋ยวครูมีแผนที่ให้ดูอยู่เนาะนะครับเมืองลูกหลวงเขาบอกว่าเดินทางประมาณ2วันจากเมืองหลวงนะครับไปทาง4ทิศทางเลยนะครับทิศเหนือ นะครับ ก็คือเมืองศรีสัชนาลัยหรือสวรรคโลกนะครับทิศใต้เมืองสะหลวงปัจจุบันคือจังหวัดพิจิตรนะครับทิศตะวันออกพิษณุโลกหรือว่าเมืองสองแควในเมื่อก่อนเนาะทิศตะวันตกนครชุมหรือว่ากำแพงเพชรนั่นเอง นะครับนี่เรียกว่าเมืองลูกหลวง ต่อไปนะครับไกลจากเมืองลูกหลวงออกไปเรียกว่าเมืองพญามหานครนะครับเมืองพญามหานครเนี่ย เขาบอกว่านะครับพระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งเจ้าเมืองไปปกครองดูแลนะครับในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยมีหลายเมืองเลยเช่นเมืองพระบางหรือว่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับหรือว่าเมืองเชียงทองหรือจังหวัดตาก นะครับบางพานกำแพงเพชรหรือว่าบางฉลังก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเพชรในปัจจุบัน นะครับสุดท้ายนะครับคือเมืองประเทศสลาดก็คืออยู่ไกลสุดเลยนะครับอยู่ตะเข็บชายแดนนะครับถ้าพูดง่ายๆให้พวกเราเข้าใจนะครับ เมืองประเทศสลาดเนี่ย นะครับ เจ้าเมืองเดิมปกครองนะครับเราไม่ได้ส่งใครไปปกครองก็คือให้เจ้าเมืองเดิมเขาปกครองนั่นแหละแต่ว่าเขาต้องส่งเครื่องราชบรรณาการนะครับ ก็คือเครื่อง ของสวยนั่นแหละนะครับสวยที่ใช้ในการเอามาให้เราอาจจะเป็นผ้าไหมเป็นวัวเป็นควายเป็นเงินเป็นทองอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่เราจะทำข้อตกลงร่วมกันกับเขาเนาะ เป็นเมืองที่อยู่ไกลมากนะครับมาดูว่ามีเมืองอะไรบ้างนะครับได้แก่เมืองแพร่น่านนครศรีธรรมราชมะละกาเวียงจันทร์นะครับ หลวงพระบางรวมถึงหงสาวดีด้วยนะครับเมื่อก่อนนะ นี่เป็นแผนที่นะครับที่คุณครูบอกว่ามีแผนที่ให้เราดูด้วยนะครับ ลักษณะการปกครองสีเหลืองนะครับก็คือ เมืองหลวงนะครับเมืองหลวงสีเหลืองเมืองหลวง สีเหลืองเมืองหลวงนะครับ สี่เหลี่ยมสีเขียวคือเมืองลูกหลวงหรือว่าหัวเมืองชั้นในนะครับมี4ทิศเห็นไหม1 2 3 4เห็นไหมครับ สีฟ้าเมืองพญามหานครนะครับหัวเมืองชั้นนอก นะก็จะเป็นเมืองแพร่ บางพานบางฉลางเชียงทองนะครับเมืองชวาเมืองเวียงจันทร์พวกนี้นะครับสีชมพูก็คือเมืองประเทศซาลา นะก็อยู่ไกลเลยนะครับพวกเมาะตะมะหงสาวดีนู่นนี่นั่นนะครับอยู่ไกลออกไป นะครับ มาดูการปกครองในสมัยบั้นปลายนะครับสุโขทัยนะครับ เราก็เปลี่ยนจากการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับตอนนั้นเนาะ เป็นพระมหาธรรมราชาแล้วนะครับก็คือเราใช้หลักธรรม ในการปกครอง ประชาชนนะครับเพราะว่ามันมีศึกสงครามหลายครั้งเนาะ กองกำลังของสุโขทัยในตอนนั้นก็เริ่มอ่อนแอแล้วนะครับ พ่อไม่ใช่พ่อเนาะพระมหาธรรมราชาที่1พระยาลิไทยเนี่ยก็เลยให้ศาสนานะครับ เป็นตัวโอบอุ้มช่วยเหลือ ในการปกครองนั่นเองนะครับ นี่นะครับเหมือนที่ครูบอกไปนะพระมหาธรรมราชาที่1เนี่ยพระยาลิไทยเนี่ยนะครับนำศาสนามาแก้ปัญหาทางการเมืองนะครับให้คนทุกคนในสมัยสุโขทัยเนี่ยนับถือศาสนามีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับก็จะทำให้คนในสุโขทัยเนี่ยสามัคคีกลมเกลียวกันนั่นเองนะครับ ส่วน หลักธรรมที่ นำมาใช้ในการปกครองเนี่ยคุณครูเคยพูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของหลักทศพิธราชธรรมนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมช่วงซูมเนาะ นะครับ นี่นะครับเหมือนที่ครูบอกนะครับ เปลี่ยนจากพ่อขุนมาเป็นพระยานะครับหรือว่าพระมหาธรรมราชา นั่นเอง นะครับคือตั้งแต่พระมหาธรรมราชาที่1จนไปถึงพระมหาธรรมราชาที่4บรมปาลนั่นเองนะครับหลักที่ใช้ในการปกครองคือหลักทศพิธราชธรรมมีอยู่ด้วยกัน10ข้อนะครับ หลักธรรมอยู่10ข้อเนาะ ก็จะเป็นพวกอ่อนน้อมถ่อมตนบริจาคนะครับไม่โกรธพวกนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เรามีความสัมพันธ์กับแว่นแคว้นต่างๆที่อยู่ในสมัยสุโขทัยด้วยนะครับโดยจะเห็นได้จาก หลักฐานชิ้นหนึ่งนะที่บอกว่า ตัวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่มีเพื่อนนะครับหรือว่ามีพระสหายเนาะก็คือพญา พ่อขุนมังรายของล้านนาแล้วก็พ่อขุนงำเมืองแห่งอาณาจักรพะเยา นะครับก็เป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับ นี่คือ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพญางำเมืองนะครับแล้วก็พญามังรายนั่นเองนะครับ นี่เป็นสรุปสั้นๆนะครับ ที่ครูทำเพิ่มเติมให้พวกเราเนาะ สรุปสั้นๆ จากที่ครูอธิบายมาเมื่อกี้นะครับ การปกครองก็จะเป็นช่วงแรกก็จะเป็นพ่อปกครองลูกนะครับ มีความสำคัญยังไง ก็พระมหากษัตริย์มีฐานะปกครองสูงสุดมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุดนะครับ พระมหากษัตริย์กับประชาชนมีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน 3คือประชาชนมีปัญหาเดือดร้อนก็สามารถมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ ถูกไหมครับ ต่อมานะครับ ช่วงปลายก็คือในสมัยพระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือว่าพระยาลิไทยเนี่ยนะครับ เป็นช่วงปลายแล้วเนาะนะครับ ก็จะมีหลักทศพิธราชธรรม มาใช้ในการปกครองหรือว่าใช้ธรรมะในการปกครองนั่นเองนะครับ คำถามแล้วนะครับคำถามถามง่ายมากเลย ถ้าใครตั้งใจดูเมื่อกี้นะครับ คำถามถามว่า นี่นะครับ คุ้นหูคุ้นตานะครับ ไอเนี้ยภาพเนี้ยนะครับ คือมันแสดงถึงพัฒนาการในสมัยสุโขทัยด้านใด ตอนนี้เราเรียนด้านอะไรครับ ด้านอะไร ชั่วโมงนี้เราเรียนด้านอะไร ด้าน จุดจุดจุดสุโขทัยนะครับ แล้วภาพนี้นะครับ ภาพนี้ มันส่งผลต่อคนในสมัยสุโขทัยอย่างไรนะครับ มันส่งผลต่อเขายังไงเนี่ยไอ้ภาพเนี้ยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูคมสันก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ